เขาบอกว่ากรุณาถ่ายวิดีโอก่อนตอนแกะสินค้าและระวังกระจกกันเลยแหละ
อีกแล้ว แต่ว่าบ่ได้กดถ่ายถ่ายอยู่
มันอยู่ตรงกล้องไหมอ่ะ
หืม
มันอยู่ข้างในกล้องไหมอ่ะ
ฮะ
มันอยู่ในตรงโฟกัสไหม
ตรง
สองมาตรฐานนะ ของน้องชายประกอบให้ของหลานซื้อ
ให้ก็ฮู้แล้วว่ารักบ่ซ้ำกัน
เอา
น้องเนาะ เราจะเอาจอไหนให้หลาน
จอที่อยู่นั่นแหละข้างบนนั่นแหละ
บออันนั้นละติ
ก็อยากใส่อยู่แต่ว่าเดี๋ยวหลานไปก่อนเดี๋ยวมีเงินค่อยซื้อใหม่ก็ได้ แต่ชอบสองจอนะมันเวลาทำ stream อะไรเงี้ยมันสบายดีมันไม่ต้องมา ปนกันนะ โอ้ยหลักของเมียมาใส่เนี่ย
ฮะ
แอบใช้ของเมีย จอใหญ่ด้วยเออว่าเมียไม่ค่อยได้ใช้สิ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ อันนี้ ก็ดีแหละ
โอ้ยเนาะอาจจะ โอ้ยอย่างก็พอดีละพอดีละ
เขาไม่สิเบิร์ดหรอกเนาะ
อ๋อ
อัน กับเบิร์ดหลังเบิร์ดหลัง ขายได้กำไร
ไม่รู้ ไม่รู้
แต่ว่าบ่ทันได้สั่งหรอกบ่ทันมีงบ ตอนนี้มีแบงค์แต่จะไปซื้อ20 บาท
ต้องเอามาเปิด test อยู่นะเนี่ยแต่ว่ายังไม่ใช่คืน เดี๋ยวต้องเอามาเปิด test อยู่แต่ยังไม่ใช่ แบบนี้หรอก หัวนี่หว่า อุ้ย
อืม
นะ ว้าว
เรเมมเบอร์
อืม อู้
เอาทำไมเขาใส่ขยะมาให้อ่ะ
เวน <laughs> คอนเทนต์เหรอ
ทำไมนี่
เออ
ทำไมเขาใส่ขยะมาให้อ่ะ
เราต้อง save การ์ดจอค่ะ
เหรอ
อืม ไม่งั้นการ์ดจอ
ทำไมตัววางแบบนี้
ไม่งั้นการ์ดจอพังค่ะ ต้องเช็คไส้ในก่อนตัว
เธอก็อันนั้นตัว
หืม
เธอก็เอาไปตัดแล้วเอาช็อตนี่ลง
จุดหนา
แล้วก็ช็อตแล้วก็ว่าช็อตฟิลแป๊บ
นี่สาย
เมื่อไหร่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ การ์ดจอตัวแรง
ขออนุญาตเอาไปล่องแล้วปุ๊บ เอ๊ะ
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งพูดออกไป
ยานรู้ขอยานรู้
แต่ว่าเดี๋ยวแรมนี่จะเอาของตัวเองใส่ให้เพราะว่าของหลานแค่16แต่เรามีอยู่32เอาของ32ของเราใส่ให้ดีกว่า เป็นยี่ห้อไหนวะ โอ้โหแรม Lenovo ด้วย
อืม
สุดเลยว่ะ เยอะว่ะของดีด้วยอะ
อืม ยานอยู่
แต่มันบอมันแรมน้อยมันกิกมันน้อย แต่แรมของดีนะ ถือว่าดีเลยแหละ มันเป็นซีรีส์ Legion ทั้งเซตเลยเนี่ย เป็นซีรีส์
ร้านนี้มากดีเลยเนาะ
ฮะ
ยัดขยะมาให้เรา
โอ้โห
ไปยัง
เดี๋ยว เอาไฟฉายหน่อย
ใช่ละ
มือถือเจ้านะ
เอาออกมาอย่างนั้น เอาออกมาแล้วก็ใส่บ่ได้
มันมองไม่เห็นเฉย
เดี๋ยวมันสว่าง ไปยัง
ร้านนี้ดีว่ะ ของดีเลยล่ะ
โอ้ย อย่าฟ้าวเว้า เทสก่อนเถาะ เทสแล้วจั่งว่า
ไม่หรอก อย่างน้อยก็
เบิดแล้วเนี่ย เครื่องกระปุกเลย หนังบ่ทันได้เบิ่งหรอก พี่อยากกินยังไงล่ะ อันนี้อย่างน้อยมันมีแป้ง แต่มันก็มีโปรตีน แต่นั้นแป้งกับโซเดียมล้วนๆ มีไอรอนด้วย
ไอรอนอะไร เดี๋ยววางใส่ไปก่อน วิดีโอให้เขาหน่อย เดี๋ยวจะถอดอันนี้ออกมา แล้วก็เปลี่ยนซิลิโคนให้ก่อนเอาไปส่งร้าน ต้องเปลี่ยนซิลิโคนใหม่ ไม่งั้นเดี๋ยว CPU ร้อน ต้องหลังเกม สวยอะ บ้า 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 สวยวะ เอาไว้ใช้เองซะบ่ การ์ดจอก็ตัวแรงเลยนะ 3060 Ti เนี่ย เป็นรุ่นที่หาแบบเขาหาใช้กัน ของเก่า แต่